สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นี่อำเภอบรบือพี่น้องครับมื้อนี้ครับสิบห้าพี่น้องนะครับมาชมนะครับการจัดงานนะครับลอยกระทงส่งประทีป ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของพี่น้องนะครับชาวอำเภอบรบือเฮานะครับอ่าอ่าสำหรับกิจกรรมพี่น้องครับเฮางดได้พี่น้องเด้อนะครับ งดกิจกรรมลื่นเริงนะครับทุกประเภทพี่น้องครับแต่ว่าทางเทศบาลเพิ่นก็ยังนะครับให้จัดได้คือเก่าพี่น้องครับมาวันแล้วเขากลับไปชมบรรยากาศในงานกันเลยครับ นี่คือการเตรียมจัดงานลอยกระทงส่งประทีปของพี่น้องชาวอำเภอบรบือเฮาพี่น้องครับมื้ออื่นได้พี่น้องเด้อวันที่สี่วันที่ห้าพี่น้องครับขอเชิญพี่น้องประชาชนนะครับ อำเภอบรบือของเฮาพี่น้องนะครับตรงนี้เทศบาลกำลังนะครับจัดสถานที่ไว้ถ่ายพี่น้องครับพี่น้องบ่มีหม่องไปกะไม่ได้พี่น้องเด้อนะครับร่วมลอยกระทงส่งประทีปครับของพี่น้องชาวอำเภอบรบือเฮาครับประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับช่องที่นี่อำเภอบรบือครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องบรบือเฮาสุขุสุขคนเด้อนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเก็บภาพบรรยากาศครับสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันไปพี่น้องครับสำบายดีสวัสดีครับ